สิ ตายตาย ตายแล้ว ดูสิแต่งตัวก็ไม่มีสกุลดนชาติดูหน้าตาสิเนี่ยเป็นใครมาจากไหนไม่ทราบ
นี่เขาเป็นใครเนี่ย
อะไร ก็เป็นคนเนี่ยแหละ
นะมาพูดช็อตๆเนี่ยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปใคร
ผมครับ
โอ้โห วันนี้มึงเป็นชู้กับเมียน้องกูเหรอ
เอาแล้ว
ฮะ
กูยังไม่รู้เลยกูจะมองหน้าไอ้เบลติดหรือเปล่าเนี่ย
เอาแล้ว เอาแล้ว
ยืนรอกันไปก่อนนะ
ครับ
ครับ น้ำเพชรน้ำเพชร
จากแม่ใครอ่ะ
ขอบคุณนะครับมอบรางวัลนะครับเล็กน้องบิ๊กแล้วก็ น้องน้ำเพชรนะครับ
นี่ เป็นผู้หญิงสามคนมาเดินกลางลูกกลางทางแบบนี้เนี่ย ถามจริงๆนะ ไม่กลัวถูกข่มขืนกันบ้างเหรอครับนี่
อุ้ยตายตายตายแล้ว แถวนี้นะฉันเดินประจำทำไมจะต้องกลัวไม่ทราบ
เออ
นี่ จะบอกอะไรให้นะ ถ้าคุณรู้จักชื่อผมสองคนแล้วเนี่ย แล้วรู้ว่าผมเป็นใครเดี๋ยวรับรองได้จะต้องหนาวแน่ๆ
อุ้ยตายตายตายแล้ว
อืม
บ้านขายน้ำแข็งนะฮะต้องหนาวอะฮะนั่นน่ะสิ
เย็นกว่าน้ำแข็งอีก
อะไรอ่ะ
เป็นใครฮะ
ฟัง และจำใส่กะโหลกกะลาหัวไว้ ในนามของฉันคือขุนโจรกฤษณะ
เน่ รู้จักไหมคุณโจรอ่ะ
เออ
อุ้ยตายตายโจรตายแล้ว
ยิ่งใหญ่
นี่เหรอโจร
ถูก
หน้าตาอย่างนี้โอ้ยตายตายตายแล้วสภาพนี้เหรอเป็นโจร นี่ไม่น่ากลัวตรงไหนเลย ทำไมทำไมต้องกลัวโจรไม่ใช่พ่อนี่
ปากคอล้อร้านจริงนะนี่
พ่อนี่
เธอ ถามอะไรหน่อยเถอะ
ถามเลย
รูปร่างก็สวยอะนะ
โอ้ยตายสวยอยู่แล้วจ้ะ
เออแต่อยากจะรู้ทำไมปากดีจังนี่ ชื่ออะไร บอกดิ
ฉันนี่นะจ๊ะจะบอกให้รู้ไม่มีใครหรอกแถวย่านบ้านนี้น่ะที่ไม่รู้จักฉัน
เออ เออ โอ้โหดังดัง
เป็นถึงลูกของคุณหญิงหนอดทิ้งนงหน่อย เป็นไง
แม่ชื่ออะไรนะ
คุณหญิงหนอดทิ้งนงหน่อย
ว้ายนามสกุลหน้าตลกจัง แล้วแล้วชื่ออะไรอ่ะ
ถามชื่อเหรอ
เออ
เจ้าพี่ก็ไม่บอก
บอกหน่อยเถอะ
ไม่บอก
ขออภัยคุณชื่อ